เปิดผลสำรวจ โอเปกแคร์ ชี้เด็กม.ต้นสูบบุหรี่ไฟฟ้ามากกว่าบุหรี่มวน สสส.เร่งสานพลังทุกส่วนสร้างภูมิคุ้มกันเด็กจากห้ามใช้ไปสู่เด็กและเยาวชนไม่อยากใช้ด้วยตนเอง ศูนย์วิจัยและจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบ สจย.ร่วมกับภาคีเครือข่ายและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสส.จัดแถลงข่าวกระชากหน้ากากธุรกิจบุหรี่ไฟฟ้า คนรุ่นใหม่รู้ทันกลยุทธ์ ในงานประชุมวิชาการบุหรี่กับสุขภาพแห่งชาติ ครั้งที่ ยี่สิบสาม โดยแพทย์หญิงโอลิเวีย ไนเวลัส ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขอาวุโส องค์การอนามัยโลกประจำประเทศไทยกล่าวว่า องค์การอนามัยโลกสนับสนุนรัฐบาลไทยในการคงนโยบาย การห้ามนำเข้าและห้ามขายบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งเป็นนโยบายที่อิงหลักฐานเชิงประจักษ์ และสอดคล้องกับ ดับเบิลยู เอช โอ เอฟ ซี ที ซี ที่ไทยได้ร่วมลงนามรับรองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหกโดยมาตรา ห้าจุดสาม ของอนุสัญญาเรียกร้องให้ประเทศภาคี ปกป้องนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพจากการแทรกแซงของธุรกิจบุหรี่ ดังนั้นองค์การอนามัยโลกขอเรียกร้องให้ทุกภาคส่วนมีความตระหนักถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการแทรกแซงของธุรกิจบุหรี่ และดำเนินการตามข้อแนะนำอย่างเข้มแข็ง ด้านนายแพทย์พงเทพวงศ์วัชรไพบูลย์ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสส.กล่าวว่า บุหรี่ไฟฟ้าไม่เพียงส่งผลกระทบต่อสุขภาพเท่านั้น แต่ธุรกิจบุหรี่ไฟฟ้ายังพยายามทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่เป็นอันตราย หรือเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ในสังคมข้อมูลจากระบบ โอเปกแคร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำรวจโดยกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือกสศ.ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือ สพท.และ สสส.ได้ร่วมกันสำรวจเด็กนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก รวม หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันหกร้อยหก คน จากโรงเรียน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า แห่ง ใน สามสิบ เขตพื้นที่การศึกษา พบนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สูบบุหรี่ไฟฟ้ามากกว่าบุหรี่มวน โดยกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดเคยทดลองสูบบุหรี่ไฟฟ้า ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด คบเพื่อนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้า ร้อยละ ยี่สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง และอาศัยอยู่ในชุมชนที่มีผู้สูบบุหรี่ไฟฟ้าให้เห็นเป็นประจำ ร้อยละ ยี่สิบจุดสอง สะท้อนว่าพฤติกรรมเสี่ยงไม่ได้เกิดจากตัวเด็กเพียงลำพัง แต่เกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมทางสังคม และไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม สสส.จึงได้สานพลังร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนการควบคุมยาสูบ ทั้งในส่วนกลางและท้องถิ่น และสื่อสารข้อเท็จจริงที่ถูกต้องเกี่ยวกับบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า พร้อมทั้งส่งเสริมการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม มุ่งหวังให้เกิดการเปลี่ยนผ่านทัศนคติเชิงบวก จากการห้ามใช้ไปสู่การที่เด็กและเยาวชนไม่อยากใช้ด้วยตนเอง และยังมุ่งเน้นการส่งเสริมบทบาทครอบครัว โรงเรียนและชุมชน ให้ร่วมกันเป็นพลังปกป้องเด็กและเยาวชน ทั้งนี้เชิญชวนทุกภาคส่วน ร่วมกันสร้างสังคมไทยที่ปลอดจากบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อให้เด็กและเยาวชนไทยเติบโตอย่างมีสุขภาวะ ศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธกกิจ ประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่กล่าวว่า ประเทศต่างๆ รายงานตรงกันว่าการแทรกแซงนโยบายของบริษัทบุหรี่เป็นอุปสรรคสำคัญที่สุดในการปฏิบัติตามมาตรา ห้าจุดสาม ของกรอบอนุสัญญาว่าด้วยการควบคุมยาสูบขององค์การอนามัยโลก หรือ ดับเบิลยู เอช โอ เอฟ ซี ที ซี จึงกำหนดให้ประเทศภาคีป้องกันการแทรกแซงนโยบายโดยบริษัทบุหรี่หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยการห้ามผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทบุหรี่เข้าร่วมเป็นกรรมการหรือที่ปรึกษาในคณะกรรมการที่พิจารณาหรือกำหนดนโยบายควบคุมยาสูบ ซึ่งที่ผ่านมามีพรรคการเมืองเสนอให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทบุหรี่เข้ามาเป็นกรรมาธิการวิสามัญและที่ปรึกษากรรมาธิการที่พิจารณานโยบายควบคุมบุหรี่ไฟฟ้าในสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น เพราะทำให้รายงานของคณะกรรมาธิการขาดความน่าเชื่อถือจึงขอให้สภาได้มีการออกข้อบังคับไม่ให้มีการตั้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทบุหรี่เข้ามาเป็นกรรมการหรือที่ปรึกษาในกิจการใดๆที่เกี่ยวกับการพิจารณานโยบายควบคุมยาสูบอีกในอนาคต
เวทีวันนี้ก็พูดกันถึงมาตรา ห้าจุดสาม นะครับ ที่อนุสัญญาควบคุมยาสูบองค์การอนามัยโลกกำหนดให้มีการป้องกันไม่ให้ ประเทศต่างๆไม่ให้ คนที่เกี่ยวข้องกับบริษัทบุหรี่ เข้ามาแทรกแซงนโยบายนะฮะโดยเฉพาะการตั้งเข้าไปเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นกรรมการ ในคณะกรรมการใดๆนะครับทั้งในระดับสภาผู้แทนราษฎร ในระดับรัฐบาลหรือระดับกระทรวงนะฮะไม่ให้ตั้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทบุหรี่ นะฮะเข้าเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นกรรมการในการพิจารณากำหนดนโยบายควบคุมยาสูบ
เราจำเป็นแล้วครับจะต้องหาวิธีในการที่จะระดมสรรพกำลังทุกภาคส่วนในสังคมไทยมาร่วมมือกันนะครับในการทั้งสื่อสารนะครับแล้วก็รวมพลังทุกภาคส่วน ซึ่งวันนี้จริงๆมาทั้งโรงเรียนมาทั้งเด็กนักศึกษาที่เป็นเครือข่าย เจน แซด นะครับไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็มีนักวิชาการมีหน่วยต่างๆทั้งงานวิจัยทั้งภาควิชาการต่างๆต้องมานั่งวิเคราะห์ยุทธศาสตร์กันแล้วครับว่าจะทำอย่างไรต่อไปโดยที่ส่วนสำคัญคือภาครัฐนะครับทั้งรัฐบาลเองนะครับครม.ตอนนี้ก็มีแนวทางที่ชัดเจนแล้วว่า บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นพิษภัยของเยาวชนนะครับแต่กระบวนการที่จะสานพลังกันจริงๆนะครับในการที่จะจัดการให้หมดสิ้นไปเลยอันนี้เป็นส่วนสำคัญที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันนะครับ